มาถึงชุดที่1นะครับของแต้ม 5 แต้มพบกับทางด้านพุ่งหัวนะครับ ก่อนอื่นก็จะขออธิบายคำว่าพุ่งหัวณที่นี้ก่อนนะครับพุ่งหัวณที่นี้คือพุ่งหัวมัน กึ่งมาตรฐานนะครับไม่ใช่พุ่งหัวสกายแล็บ ส่วนสกายแล็บจะเป็นอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับจะเป็นอีกกรณีหนึ่งเลยเพราะว่าถ้าพุ่งหัวสกายแล็บก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งไปนะครับ แต่วันนี้จะพูดถึง พุ่งหัวมาตรฐานนะครับ กรณีเราเจออย่างนี้ให้เราขึ้นทรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเขาปิดเป็นมาตรฐานเราก็เป็น5แต้มธรรมดาปกติไปได้เลย รูปนี้ก็ไม่แพ้อยู่แล้วนะครับโอเค หรือว่าจะปิดทรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ วันนี้จะพูดถึงกรณีที่เขาพุ่งหัวขึ้นมา18มา14นะครับ18มา14ปุ๊บเราขึ้น2ไป6นะครับ2ไป6เขาขึ้น28มา24เรา6ไป10เขาก็เข้ามากินนะครับ กินปุ๊บเราก็1ไป6อีกต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาเดิน30มา25เราเดิน15มา18นะครับถ้าเดินมานี่เราก็จะหลุดเนาะเขาก็เลยเดิน31มา26ประคองไว้ แล้วก็8ไป12นะครับ8ไป12เขาก็เดิน25มา21นะครับ เราก็เดิน12ไป16เขาเดิน24มา19นะครับ24มา19เสร็จปุ๊บเราก็ขึ้น6ไป9นะครับขึ้นไป ให้เขากินฟรีๆเลยนะครับไม่ต้องกลัว6มานี่ ทีนี้ตัวนี้ไม่มีตัวเดินถ้าต่อลักษณะนี้เราก็จะแทรกเข้าฮอตได้ เราก็จะกิน2นะครับไม่ใช่แทรกเข้าฮอตถ้าเขาต่อลักษณะนี้เนาะ ในเมื่อเขาต่อไม่ได้ เขาก็ต้องเดิน32มา28นะครับ เราก็เดิน9ไป13เขาก็28มา24นะครับเราก็เดิน16ไป20ออกมานี่ก็จะโดนตัดนะครับก็ออกมานี่ดีกว่าปลอดภัยกว่าแต่ก็โดนตัดเหมือนเดิมนะครับ เดินตัดไป27เหมือนเดิม19มา15นะครับ27มา31 26มา23 31มา22มานี่ไม่ได้โดน2ก็ต้อง23มา19นะครับ เดิน23มา19ปุ๊บตัวนี้ก็จะโดน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ กรณีที่เดิน23มา19อันนี้หลบก่อนเนาะอันนี้หลบปุ๊บแล้วก็31มา22พอ31มา22ปุ๊บ ถ้าเขาเดินมานี่ปุ๊บเขาโดนนี่เลยโอเคง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ โดนมานี่ก็ไปนี่อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเขาให้กินนี่เรากิน2 ถ้าเดินมานี่ก็กิน1ถ้าเดินมานี่ก็ได้กินอีก ก็ชนะอยู่แล้วนะครับก็ชนะอยู่แล้ว กรณีที่เรา ไล่ตัวนี้แล้วเขาเดินมานี่เนาะแต่ถ้าเขาไม่เดินมาแต่ถ้าเขา ต่อปุ๊บเราก็กินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรากินอีกครั้งหนึ่งทีนี้เขาเดิน9มา6 9มา6เราก็เดิน13มา17แล้วเราก็ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ2 3อันนี้ก็ชนะไปนะครับ ทีนี้ มาถึง พอเราเดินมานี่ปุ๊บ เมื่อกี้นี่ก็เดิน24มา19เนาะทีนี้ถ้าเขาไม่เดินนะเขาเดินแล้วเขาแพ้เนาะเขาเดิน14มา9อย่างนี้เราก็กินไป เขาตัดอย่างนี้ออกเราก็กินไปเขาตัดอย่างนี้ออก เราก็กินไปนะครับเขาก็กิน3เรามาตกตาหมายเลข2นะครับ ทีนี้เราเดิน25มา30 2มา9หลวมาก่อนเพราะว่างั้นโดนค่าฮอตนะครับ11ไป15นะครับ32มา28เรายังต่อไม่ได้เพราะเราจะโดนกินคืนนะครับ32มา28 30มา12นะครับ30มา12 9มา13อีกครั้ง9มา13อีกครั้งหนึ่ง9มา13เสร็จแล้ว เราก็เดิน7ไป11นะครับ13มา31หนีมาฝั่งนู้นนะครับ15มา18 24มา20 12มา30โยกกลับมานะครับ31มา27มาไล่กินเรา ไล่กินเราฟรีๆเลยนะครับ18มา22ถ้าไล่นี้ไม่ได้เพราะเราจะปิดนี่แล้วเราเขาโยนมานี่เขาก็แพ้ไปนะครับ ทีนี้พอ18มา22เขาเดิน21มา17เดินเข้าฮอตเหมือนกันนะครับ เราก็22มา20ไป16เขาเข้ากิน พอเข้ากินปุ๊บ <coughs> ตัวนี้เราเดิน30มา21ปล่อยให้เขากินทางนี้ก่อนนะครับเราก็กินไป ตัวนี้หนีมาเราก็มานี่นะครับ ตัวนี้มานี่แล้วก็ไปนี่มานี่ปุ๊บไป มานี่ปุ๊บเราก็ขังทันทีนะครับนี่ก็ชนะไป ทีนี้ย้อนมานิดนึงนะครับย้อนมา หลังจากเรา กินเสร็จนะครับหมายเลข14กินเข้ามา1ไป6เนาะ1ไป6 30มา25 15มา18 31มา26นะครับ ทีนี้8มา12ทีนี้8มา12แล้วเขาเดินสมมติว่าเขาเดิน แต่ก่อนเขาเดินตัวนี้นะครับทีนี้เขาเดิน24มา20 24มา20เราก็11ไป15นะครับ11 15ขึ้นไป25มา21 6ไป9นะครับ3 2มา28เพราะถ้าต่ออย่างนี้เราจะแทรกเข้าฮอตได้เราจะกิน2อีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แทรกเข้าฮอต ผมชอบเข้าใจผิดว่าเป็นแทรกเข้าฮอตนะครับต่อไม่ได้นะครับ ก็ต้องเดิน3 2มา28 3 2มา28เสร็จแล้ว เราเดิน9มา13เตรียมจะไปต่อเข้าฮอตนะครับ28มา24 18มา22ก็ต่อเข้าฮอตไปนะครับ23มา19เข้ากินเรา15มา18ลบ19มา15นะครับ19มา15 25ไป22นะครับทีนี้15มา10 25มา29ถ้ามานี่ก็โดนกิน3นะครับ ถ้าเดินมา นี่ก็โดนกิน3เขาก็ต้องเดิน27ไป23เส้นก่อน แล้วค่อยเดินกลับมาเดินออกมานะครับ ทีนี้เราก็เดิน27มา31เข้ากินตัวนี้นะครับ เขาไม่มีทางเลือกก็ต้องเข้าตัวนี้เราก็เส้นไปนะครับ อันนี้ก็จะชนะไปนะครับโอเค อีกนิดนึงนะครับสำหรับชุดที่1 31มา26 8มา12นะครับ ทีนี้ถ้าเขาเดิน23มา19ให้เราเดิน11ไป16นะครับเข้ากิน2เขาก็ต้องปิดเพราะถ้าต่อเราแทรกกินเข้าฟรีเข้าฮอตเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องปิด26มา23นะครับ แล้วก็16มา20 32มา28เพราะถ้ามานี่โดน3นะครับโดน3ต่อ ต้องเดิน32มา28 32มา28เราเดิน6ไป10เข้ากินนะครับ6ไป10เขาก็ต้อง25มา21เนาะไปนี่ มา14 18ไป22หลุดแล้วนะครับ19มา15 25 22 15มา10 25มา30นะครับ25มา30ปุ๊บก็ต้อง23มา18 23มา18ก็5มา9นะครับ กิน3ต่อไปเลยนี่ก็ชนะไปนะครับโอเคนะครับนี่คือชุดที่1ของแต้ม5แต้มพบกับทางด้านพุ่งหัวทรงมาตรฐานครับผม มาถึงชุดที่2นะครับของแต้ม5แต้มพบกับทางด้านพุ่งหัวทรงมาตรฐานนะครับเราก็มาอยู่ในแยกนี้เลยนะครับ เรามาอยู่ในแยกนี้เลย ทีนี้ เราก็จะเดิน จากตรงนี้เขาเดินหนีออกมานะครับ เราเดิน2ไป6เขาเดิน 28มา24เราเข้ากินเขาก็เดินเหมือนเดิมนะครับ เราเดิน1ไป6พอ1ไป6ปุ๊บเขาเดิน30มา25เราเดิน15มา18จากชุดก่อนหน้านี้ก็คือชุดที่1เขาเดินมานี่นะ31มา26ทีนี้สมมติว่าเขาเดิน24มา20เราจะเดินยังไงให้เราเดิน6ไป10นะครับ6ไป10เขาก็จะมาตั้งรับเหมือนเดิม ตั้งรับกินนี่เหมือนเดิมนะครับ กินดักเข้ามาหมายเลข14แล้วก็18ไป22หลุดเข้าฮอตนะครับ หลุดเข้าฮอตอย่างนี้ทีนี้ เขาก็จะเดิน23มา18 22มา25นะครับ27มา23 25มา29อันนี้แพ้เร็วนะครับตัวนี้แพ้เร็วเลย25ทีนี้เขาก็จะเดิน14ไป9ให้เราเลือกกินสมมติว่าเราเลือกกินนะเราก็เลือกกินตัวนี้นะครับ เราเลือกกินตัวนี้เขานี่มานี่ก็เดินเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เขาก็จะมานี่ เขาก็จะมาฆ่าฮอตเราก็ไม่มีปัญหาครับตัวนี้ก็ชนะไปอยู่แล้ว ถ้ามานี่ก็อุดทันทีแต่ถ้ามานี่ก็ต่อไว้ก็จบนะครับอันนี้ก็ชนะแล้ว โอเคนะครับ ทีนี้1มา6เหมือนเดิมนะครับ ขึ้น30มา25 15ไป18เมื่อกี้24มา20ทีนี้24มา19เราก็เดิน6ไป10นะครับ เขาก็ต้อง25มา21เหมือนเดิม นะครับ25มา21เหมือนเดิม ทีนี้เราก็ไป18ไป22 23มา18นะครับ22มา15ทีนี้22มา15 27มา24ถ้ามาตัวนี้ยิ่งแพ้นะครับยิ่งแพ้เร็วเลยนะครับรอโดน2อย่างเดียวไปไม่ได้ถ้าเดินนี่ปุ๊บก็โดน2อย่างนี้นะครับอันนี้ยิ่งแพ้เร็วก็จะไม่ขอกล่าวถึงนะครับ27มา24 27มา24ก็8มา12เข้ากินไม่ได้นะครับยังเข้ากินไม่ได้ ก็24มา20 25มา29เข้ากิน2นะครับเขาก็32มา28ให้เรากิน2อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับก็คล้ายๆกัน จบคล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับไปอย่างนี้ มานี่ก็ไปนี่มานี่ก็ดักนี่ นะครับถ้ามานี่ก็ปิดก็จบนะครับอันนี้ก็ชนะเหมือนเดิม ย้อนมาอีกสักแยกหนึ่งนะครับ พอเราเดิน15มา18 24 20แล้ว24มา19แล้วต่อไปเป็น23มา19 23มา19ก็เดิน6มา10เข้ากินเหมือนเดิมนะครับเขาก็ต้อง25มา21อยู่ดีเขาคงไม่ปล่อยให้เรากินฟรีนะครับ เราก็18ไป22นะครับ27 23 27มา23ปุ๊บ8มา12นะครับ23มา18 25 22มา25ก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมก็คล้ายๆเดิมนะครับตัวนี้คล้ายๆเดิม ก็ พอเข้ามานี่24 20ปุ๊บแล้วก็เข้ากิน2นะครับถ้าคุณอุดปุ๊บคุณก็โดนอย่างนี้นะครับ คุณก็ต้องต่ออย่างนี้แค่นั้นเองนะครับ เพราะนี้ผมก็ต่อไว้นี่ก็จบอันนี้ก็ชนะแล้วนะครับโอเคนะครับนี่คือชุดที่2ของแต้ม5แต้มพบกับทางด้านพุ่งหัวทรงมาตรฐานครับผม ชุดที่3นะครับของแต้ม5แต้มเดินหลังพบกับทางด้านพุ่งหัวทรงมาตรฐานนะครับ10ไป15นะครับ10ไป15ปุ๊บเขาเดิน18มา14 2ไป6 28มา24 6ไป10 6ไป10ปุ๊บก็25มา21ก็กินเหมือนเดิมนะครับกินกลับไปกลับมาเหมือนเดิม1มา6นะครับ ทีนี้พอจังหวะที่เราเดิน1มา6เขาเดิน31มา26เขาไม่เดิน30มา25แล้วนะครับ31มา26เราจะทำไงเราก็เข้า6ไป10เหมือนเดิมเขาก็30มา25นะครับเขาก็มาเข้ากินเรา21ให้เราเดิน11ไป16นะครับก็จะโดนต่อลักษณะอย่างนี้นะครับ รูปนี้จะเจอได้บ่อยนะครับรูปนี้เจอได้บ่อยให้จำไว้เลยนะครับ พอกินไปตกตาที่17ปุ๊บ ก็27มา23นะครับก็8มา12 23มา19ก็หลบไปนะครับ หลบไปทีนี้เขาก็จะเดิน ตัวนี้เขาจะเดิน26กับ23มากกว่าเขาจะต่อนะครับส่วนใหญ่เขาจะต่อไปนะครับ17มา22นะครับ19มา15ตัวนี้ที่เขาแพ้เราเพราะว่าตำแหน่งเราเร็วกว่า ตัวหมายเลขที่17มันไปได้เร็วกว่านะครับ15มา11ก็นี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ อันนี้ก็หลบเข้ามาพอหลบเข้ามาปุ๊บเราก็ เตรียมมา ไล่กินนะครับหลบมานี่ปุ๊บก็ไล่กินมานี่ปุ๊บก็ไล่กินแค่นั้นเองอันนี้ก็ชนะแล้วนะครับ ต่อไป เขาขึ้น เมื่อกี้เราขึ้น1มา6เขาขึ้น31มา26เนาะทีนี้เขาขึ้น23มา19ทำไง23มา19ก็6ไป10เหมือนเดิมนะครับ พอ6ไป10ปุ๊บ เขาก็เดิน31มา26กินซ้อนกันอย่างนี้นะครับ31มา26กินไป ตกหมายเลข24นะครับทีนี้ เขาขึ้น24มา19เราก็5ไป9นะครับ เขา26มา23เรา17มา21นะครับ23มา18ต่อบังคับเราไว้นะครับ3ไป7นะครับ32มา27 7ไป10 27มา24ถ้ามานี่ก็หมดเนาะก็เลย27มา24พอ27มา24ปุ๊บเราก็เดิน8มา12เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ก็หมดเหมือนกันนะครับเขาก็จะแทรกกินแล้วก็สลับทันทีอันนี้ก็ชนะแล้วนะครับแค่นี้ โอเคนะครับนี่ก็หมากเหลือกันเยอะเลยนะครับ อีกสักแยกหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องจากจังหวะที่1มา6นะครับ พอเรากินเสร็จนะปุ๊บ1มา6ทีนี้เขาเดิน อันนี้มาแล้วอันนี้มาแล้วเหลือเดิน32มา28เตรียมตั้งต่อ ก็ให้เราเดิน6ไป10เหมือนเดิมนะครับ เขาก็23มา19นะครับเข้ากินไป3มา19เข้ากินไปทีนี้ เขาก็เดิน31มา26 31มา26 11ไป15นะครับ26ไป23 15มา18 23มา19 18ไป22นี่จะเข้าฮอตแล้วนะครับ18 22 19มา15นะครับ8มา11ต่อไว้นะครับ ต่อให้ถ่วงเวลาไว้24มา19 17ไป21 16 19มา15 22มา15นี่มา10นะครับ25มา29ตัวนี้ก็10มา7ตัวนี้ให้เข้ากินนี่นะครับเข้านี้ก็โดนฆ่าเราก็ต้องเข้านี่พอเข้านี่ก็โดนจับนี่นะครับ1 2ก็เรียบร้อยนะครับก็ชนะไปโอเคนะครับนี่คือชุดที่3นะครับของแต้ม5แต้มเดินหลังพบกับทางด้านพุ่งหัวทรงมาตรฐานครับผม ชุดที่4นะครับของแต้ม5แต้มหลังพบกับทางด้านพุ่งหัวทรงมาตรฐานนะครับ ทีนี้เราเดินไปเหมือนเดิมนะครับ10ไป15 18มา14 2ไป6ทีนี้เขาเดินเขาไม่เดิน28มา24เขาเดิน25มา22นะครับ เขาเดิน25มา22ให้เราเดิน15มา18ต่อเข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปทีนี้เขาเดิน31มา26 31มา26เราเดิน6ไป10เข้ากินนะครับ28ไป24เอากินกลับมาเหมือนเดิมมาตาที่14นะครับ1ไป6เตรียมไปแทรกกิน24มา19 8มา11ขวางหน้าไว้นะครับ27มา23 6ไป10นะครับ23มา18เขาก็ดันเข้ามา17มา21นะครับ32มา27กินไปนะครับ18มา14มา ขวางกดดันเราไว้เราก็7ไป10ต่อเข้าไปนะครับกิน3ไป10 27มา24เพราะถ้ามานี่เราก็ดักนี่ก็หมดนะครับ ก็เลยต้องเดิน27มา24 ทีนี้เราเดิน11มา15ให้เดินยากๆหน่อยก็19มา16นะครับ15มา18 16มา11นะครับ18มา22 26 23 22 26 22 26เสร็จปุ๊บ11ไป7นะครับ7 26มา31 24มา20หลบก่อนไม่นั้นกินฟรีนะครับ10ไป15นะครับ7ไป2 7ไป2ปุ๊บเราเดิน31ไป27เข้ากินเขาก็ต้องขอเข้ากินด้วยนะครับ ขอเข้ากินด้วยตัวนี้ เขาก็กินไปตกตาที่19แล้วก็17มา22ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง20ไป16นะครับ22 25 16 12นะครับ16 12ปุ๊บ เราก็เดิน18มา11มาขวางไว้ไม่ให้เข้ามาได้นะครับ19มา24ถอยมาจะมากดดันฮอตเราเข้า29ไป25นะครับ24มา20เรายิงงี้ไม่ได้นะครับเราจะแพ้24มา20ปุ๊บเราก็11ไป2ถอยมาอันนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับ11ไป2 20ไป24อีกครั้งหนึ่งออกไปนะครับ29มา18นะครับ29มา18 24มา10นะครับ24มา10 2ไป13 2ไป13ทีนี้ก็10มา7เราก็ต่อเลยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ชนะอยู่แล้วครับตัวนี้ยังไงดึงไปดึงมาก็ชนะอยู่เดียวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแต้มเราเยอะกว่าเห็นนะครับ ทีนี้ เดิน25ไป22เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต่อ15ไป18เมื่อกี้พอต่อเสร็จเขาเดิน31มา26เนาะชุดเมื่อกี้นี่ ทีนี้เขาเดิน30มา25 30มา25ทำไงแล้วก็เดิน6ไป10นะครับ6ไป10คือปุ๊บเขาก็จะเดิน25ไป21ต่อไว้นะครับ ต่อไปเราก็หลุดไปเลยไป12นะครับ ทีนี้เขาเดิน23มา18 25มา22 18มา15 25มา29นะครับ15ไป10 8มา11อย่าเพิ่งมาจับกินนะครับ27มา23 11มา15นะครับ28มา24 29มา18จับกิน3นะครับ จับกิน3ครั้ง29มา18จับกิน3แล้วก็อันนี้31มา27อุดอย่างนี้อุดไว้อย่างนี้แล้วก็กินเลย ต่อได้ก็ไม่มีปัญหาครับเราก็กินไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็ต่อไม่ได้แล้วนี่ก็แพ้ไปนะครับโอเคนะครับ อีกแยกหนึ่งนะครับสำหรับนี้อีกแยกหนึ่ง มาต่อไว้เนาะ ทีนี้เดิน 28 มา 24 28 มา 24 แล้วก็เดิน 18 มา 22 กดดันเลย 2 ตัวเลย 23 มา 18 ปิดทางเรา แล้วก็ 6 ไป 10 นะครับ 6 ไป 10 24 มา 19 ก็กินไปนะครับนี่ก็หลุดเข้าฮอตแล้วครับแค่นี้ก็เห็นว่าเราจะหลุดเข้าฮอตแล้ว19 มา 15 เข้ามากดดันได้ก็ไม่เป็นไร17 ไป 21 27 ไป 23 22 มา 25 นะครับ23 มา 19 นี่ก็เข้าฮอตแล้วนี่ก็ชนะแล้วนะครับเดินไหนก็ช่างก็ไม่ เดินนี่ก็โดน2แต่ถ้าเดินมานี่ก็โดน2ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ชนะไป โอเคนะครับนี่คือชุดที่4นะครับของแต้ม5แต้มหลังพบกับทางด้านพุ่งหัวทรงมาตรฐานครับผม ครับมาพบกับทางด้าน ชุดที่5นะครับ ของแต้ม5แต้มหลังพบกับทางด้าน พุ่งหัวทรงมาตรฐานนะครับพุ่งหัวทรงมาตรฐาน อันนี้นะครับก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งการเดินนะครับถ้าเขาปิดปุ๊บเราก็เป็น5แต้มพบกับมาตรฐาน ได้เหมือนเดิมนะครับทรงมาตรฐานทรงนี้ได้เหมือนเดิม ก็สามารถพลิกเกมได้ตลอดนะครับตัวนี้ หรือ แต่ถ้าเป็นพุ่งหัวทรงสกายแลบตัวนี้เขาจะมาปิดเหมือนไม่ได้นะครับมันจะแตกต่างกันตรงนี้ทรงสกายแลบตัวนี้จะขึ้นมาช้ากว่าทรงมาตรฐานซึ่งทรงมาตรฐานตัวนี้จะมาเร็วให้เราเสียบเข้าไป ถ้าเขาเป็นนี่ก็เป็นมาตรฐานก็ไม่มีอะไร นะครับเราก็เล่นได้อยู่แล้วเรามีแต้มรองรับอยู่แล้วถ้าจะเป็น18 14ปุ๊บเมื่อไหร่ก็จะเป็นพุ่งหัวทรงมาตรฐานทันทีแต่ถ้าเป็นทรงสกายแลบ มานี่ปุ๊บเขาจะซ้อนตัวนี้มาไม่ได้เว้นแต่อย่างเดียวคือซ้อนตัวนี้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับสำหรับ แต้ม5แต้มหลังเข้ากับทางด้านพุ่งหัวทรงสกายแลบค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้จะกล่าวถึงตัวนี้ก่อน18ไป14เหมือนเดิมนะครับ เราก็2ไป6ทีนี้เดิน31มา26เราเดิน6ไป10นะครับขึ้นไปทรงสามเหลี่ยม25 21ต่อมา ต่อเข้ามา1ไป6นะครับ28มา24ชุดนี้เป็นชุดที่5ชุดสุดท้ายนะครับ6ไป10เข้ากินปุ๊บเขาก็ต้องเดิน30มา25แล้วก็มา25มา21นะครับ เราก็เดิน16ไป11แต้มนี้จะคุ้นเคยนะครับเหมือนเดิมชุดเมื่อกี้นี่เองนะครับชุดที่2ที่3ประมาณนี้นะครับ เราก็กินไปตกไปตาที่17นะครับ ตาที่17ปุ๊บทีนี้เขาก็เดิน27มา23เราก็8ไป12ครับเข้ามานี่ปุ๊บก็มานี่แล้วเขาก็จะต่อไว้อะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะชนะไปอันนี้เขาจำได้เนาะโอเคนะครับจะไม่ขอกล่าวถึงเยอะนะครับย้อนไปดูก็ได้ครับ เราชนะอยู่แล้วตัวนี้นะครับ 18มา14 18มา14ปุ๊บเราเดิน2ไป6นะครับ31มา26เราเดิน6ไป10นะครับ6ไป10ปุ๊บเขาเดิน25มา22ต่อนี้มาทางนี้มาตาที่13 1ไป6นะครับ1ไป6ปุ๊บ28มา24 5ไป9นะครับ24มา20ฉีกออกมา9มา14 9มา14ปุ๊บ27มา24 27มา24 7ไป10ตั้งเป็นสามเหลี่ยมไว้นะครับ7ไป10ตั้งเป็นสามเหลี่ยม32มา28เตรียมตั้งต่อแล้วก็เดิน14ไป17คลุมตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง24มา19ต่อเข้ามานะครับ ต่อเข้ามาแล้วก็เดิน11ไป15 19มา16นะครับ15มา19 15มา19เขา16 11เราก็เดินเราก็ต้องกิน ตัวนี้เนาะเพื่อให้เขากินมากินมา ที่16ทีนี้ก็เดิน15มา19นะครับ ต่อ2ไม่ได้นะครับ15มา19เขาก็เดิน16มา11เราก็19มา24ถ้ามานี้เขาแพ้นะครับเพราะว่าเราจะล็อกทันทีเขาเข้าไม่ได้ถ้าเกิดเขาช้าปุ๊บเราก็บังคับเข้านะครับถ้าเกิดเข้ามาทางนี้เนาะ แต่ถ้าเขาเดิน20มา16เราก็ไปปกติของเรา6มา12เราก็27มา32เข้านี่ไม่ได้เขาก็ต้องมาเข้านี่ พอมาเข้านี่ปุ๊บเราก็เดิน10ไป15เขายังเข้าไม่ได้นะครับ10เป็น15เขาก็เดินตัวนี้รอ30มา25เราก็เดิน32มา14ดักทางไว้นะครับ25มา21 25มา21ปุ๊บเราก็เดิน มา5อันนี้ก็ชนะแล้วนะครับแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ โอเคต่อไปอีกสักแยกหนึ่งนะครับสักแยกหนึ่ง นะครับ หนีมา18มา14เรา2ไป6เขา31มา26นะครับ เรา6ไป10 6ไป10ทีนี้สมมติว่าเขาเดิน28มา24ทิ้งให้กินอย่างนี้ ทิ้งให้กินอย่างนี้นะครับแล้วก็เดิน25มา21เราจะทำยังไง1ไป6นะครับ1ไป6เหมือนเดิม6ไป10พอ6ไป10ปุ๊บแล้วเขาก็เดิน30มา25เขาก็มาเข้ากินก็จะเข้าล็อกตัวนี้อีกแหละนะครับ เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เหมือนเมื่อกี้นี่เองนะครับ อันนี้ก็ชนะไป ก็มานี่ก็จะไปนี่มานี่ก็ไปนี่นะครับ ก็ชนะเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับ นี่คือชุดสุดท้ายของแต้ม5แต้มหลังพบกับทางด้าน พุ่งหัวทรงมาตรฐานนะครับหากมีสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ